มาจ้ะ เก็บเห็ดเฮา เห็ดเหลียวเห็นบ่เนาะ บ่เห็นดอกเนาะ <laughs> เห็นบ่นี่เห็ด นี่เห็ดไหมเนาะ เห็ด แดดมันส่อง แดดส่องเลยบ่เห็นเนาะ แดดส่อง บ่เห็นฮอดเห็ด นี่เห็ดพี่น้อง ที่เก็บว่าหั่น โอ้ ใกล้เต็มตาแล้วพี่น้องจ้า